สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Shooting Sundae ยิงกันเฉพาะวันอาทิตย์นะครับ วันนี้มาพบกับเจ้านี่นะครับ CMMG Banshee นะครับ ก็เป็นตัว 9 มม นะครับผม วันนี้ฝนตกครับ ไม่ได้เข้าสนามนะครับ ก็เลยจะเอาตัว Banshee นะครับ มาวัดน้ำหนักไกดูกันว่าจะได้ประมาณกี่ปอนด์ไกเป็นไกเดิมๆนะครับ ส่วนหนึ่งเลยก็คือผมมีโปรเจกต์จะเปลี่ยน ตัวไกนะครับ ก็เลยอยากรู้ว่าแล้วเดิมๆอ่ะมันเป็นยังไงนะครับ น้ำหนักเท่าไหร่ รูปแบบไกการยิง เป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ โอเค ก่อนอื่นจับปืนเลยนะครับ เคลียร์ปืนนะครับ ตรวจสอบในรังเพลิงนะครับ ไม่มีลูกนะครับ ลั่นไกทิ้งนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาวัดน้ำหนักไกทั้งหมด 5 ครั้งนะครับ ก็แล้วมาเฉลี่ยดูว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่กัน นะครับ โอเค มาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นขออนุญาตนะครับ ขึ้นลำนะครับ5 ปอนด์ กับอีก 14.8 ออนซ์นะครับ6 ปอนด์กับ 5.8 ออนซ์นะครับ6 ปอนด์กับ 15.9 ออนซ์นะครับ ครั้งที่3 6 ปอนด์กับ 4.2 ออนซ์นะครับ6 ปอนด์กับ 7.7 นะครับ ออนซ์นะครับ ครั้งสุดท้ายนะครับ5 ปอนด์กับ 15.9 นะครับ เฉลี่ยนะครับ ดูตัวเล็กข้างล่างนี้นะครับ เฉลี่ยอยู่ที่ 6 ปอนด์ เอ้ย ไม่ใช่ 6 ปอนด์กับ 5.4 ออนซ์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองมาดูบางคนจะสงสัยว่าไกเดิมๆ แล้วไกเดิมๆ CMMG เป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า รูปแบบ ไกก็จะมี เอาใหม่นะครับ ก็คือของตัว 300 นะครับ ไกก็จะเป็นแทบจะ มีนิดเดียวนะครับ คือจะมี ตัว traveling นะครับ นิดเดียวเอง ก็คือแตะนิดเดียว กดดึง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  ลั่นเลย พอลั่นเสร็จแข็งเลยนะครับ แข็งเลยนะครับ แข็งเลย ลองดูใหม่นะครับ มีระยะ นิดเดียวนะครับ ลั่นเลยแล้วลองมาดูคืนไก คืนไกนะครับ นิดเดียวเหมือนกันนะครับ นิดเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวถ้าเกิดยังไง มีโอกาสไปเปลี่ยนไกมาใหม่นะครับ ก็จะมาให้เพื่อนๆดูนะครับว่า แล้วไกที่เปลี่ยนมาเนี่ยมันดีกว่าไกเดิมๆยังไงนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ